ค่ะและขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีมายืนเพื่อต้อนรับท่านด้วยนะคะ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี กับผมในนามของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และป้องกันการลักลอบค้างาช้างระหว่างประเทศ ที่คณะ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ครับให้ได้โดยเร็วเพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าได้มีการแจ้งเตือนมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใช่ไหม
ซึ่งเดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านจะได้ประทับตาแบบเดียวกันกับที่ประชาชนทั่วไปนะคะ เมื่อท่านได้มาแจ้งลงทะเบียนเปิดงานค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ บัดนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะไปไปรับรองการครอบครอง ให้ประชาชนนั้นได้ปฏิบัติตามกฎหมายการต่อกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและ
ชอช้างอ๋อเหรอจ้ะขอบคุณนะชอช้างช่วยชาติโอเคขอบคุณ